อดีตหมอนวดรุ่นใหญ่ถูกสามีโหดใช้มีดแทงกลางอกดับ บุตรสาวเผยพ่อเสพยาจนหลอนทำร้ายแม่จนต้องหนี อดีตหมอนวดรุ่นใหญ่กลับห้องพักเพราะห่วงหลานกลับถูกสามีโหด ใช้มีดแทงกลางอกเสียชีวิต ส่วนบุตรสาวเผยผู้ก่อเหตุเสพยาจนหลอนเคยทำร้ายร่างกายแม่จนต้องหนีไปอยู่ที่อื่น เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทธนเดช ปัญญาลิขิตกุล สารวัตรสอบสวนสภ.บางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้ง มีเหตุฆ่ากันตายภายในบ้านพักหลังหนึ่ง ในซอย ฝยี่สิบเก้า เคหะเมืองใหม่บางพลี ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานชุดสืบสวน พร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลบางเสาธง เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง รุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะ ในที่เกิดเหตุเป็นลักษณะห้องเช่าบริเวณระเบียงหน้าบ้าน เจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนางสาววิลามนศรีสุนาครัว อายุ ห้าสิบ ปี สภาพมีบาดแผล ถูกอาวุธมีดแทงเข้าที่บริเวณกลางอกจำนวนสองแผล นอนหงายจมกองเลือดใกล้กันพบ ปลอกมีดซึ่งทำด้วยกระดาษ ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นลักษณะมีดทำกับข้าวยาวประมาณหนึ่งฟุต ตกอยู่ตรงหน้าห้องที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงปิดกั้นจุดที่เกิดเหตุพร้อมรายงานผู้บังคับบัญชาและผู้เกี่ยวข้อง ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นหลังก่อเหตุได้หลบหนีไป ซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นเป็นสามีของผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายสายันทองเมือง อายุ สี่สิบเก้า ปี เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามค่ะ จากการสอบถามนางภัทรวดีศรีด้วงอายุ ห้าสิบห้า ปี ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เปิดเผยว่าตอนแรกทะเลาะกันก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะใช้มีดแทงฝ่ายหญิงไปสองครั้ง แล้วพูดว่า ทำแบบนี้ได้อย่างไร หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ใส่เสื้อผ้าและพูดว่ายอมติดคุก แล้วก็เดินออกไปเลยค่ะ นางสาวเบญจลักษณ์รุทธลการอายุ ยี่สิบสี่ ปี ลูกสาวของคนตายได้เล่าว่ารู้มาตลอดว่ามีปัญหากัน แต่แม่ก็หนีไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว แม่ตนจะกลับมาหาหลาน แม่ตนเพิ่งทักมาบอกตนเมื่อเช้าว่าจะมาหาหลานตอนแรกอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกัน แม่เลยหนีไปอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย เพิ่งมาเมื่อเช้า ก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร แต่ว่าผู้ชายติดยาหลอนยาตอนแรก ลูกอยู่กับแม่ ตนเลยให้พ่อตนเอาลูกตนออกมาไม่งั้นลูกของตนคงไม่รอดเหมือนกัน เขาคบกันมานานแล้วตั้งแต่อยู่เกาหลีค่ะ ในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ทำแผนที่และถ่ายรูป จุดที่เกิดเหตุพร้อมสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์และผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนร่างผู้เสียชีวิตนั้นเจ้าหน้าที่มอบให้มูลนิธินำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สมุทรปราการชันสูตรสาเหตุการตายก่อนที่จะมอบให้ญาติมารับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะ
ประมาณสักสองสามเดือนถูกไหม
ใช่ค่ะสามเดือนสองสามเดือนเนี่ยต้องถามแค่หนึ่ง
ที่ ที่เห็นเหตุการณ์นี่ก็คือเห็นเห็นเลยใช่ไหมมาถือมีด
ใช่ใช่
ทะเลาะกัน
เหมือนเขาเขาทะเลาะกันแล้ว แล้วเขาผลักผู้หญิงอะล้มแล้วแล้วเหมือนว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงอะถือมีดหรือเปล่าเขาแย่งมีดกันน่ะแล้วผู้ชายบอกมึงทำกับกูอย่างนี้ได้ไงเขาก็จับเสียบอย่างนี้เลยเสียบสองครั้ง นั่นแหละเขาวิ่งหนีออกมาเลยเห็นแค่นี้แหละแล้วก็วิ่ง
แล้ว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 เขาวิ่งหนีเลยเหรอ
ไม่เขาก็ไม่วิ่งหนีเขาก็บอกว่าเขายอมมอบตัวเขายอมติดคุกเขาก็พูดแค่นี้แล้วเขาก็ไปใส่กางเกงตอนแรกเขาใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว ใช่ค่ะแล้วเขาก็กลับไปใส่เสื้อยืดใส่กางเกงแล้วก็เดินออกไปข้างนอกเขาบอกว่าเขายอมติดคุกเขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็ไปเลย
อืม
ถือมีด
ไปเข้าไปยังไง
เดินนะคะ
เดิน
ไป
เดินออกปากซอยเลย
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยถ่ายบนภาพไอจีไป
ภาพลูก
ใช่
อันนี้คือลูกเขา
อันนี้หลานอันนี้ลูก
เขาเขามีลูกกับแม่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
คือเขาเขาไม่มีลูกติดมาอันนี้คือลูกคนแม่
มีเขา
ลูกผู้เสียชีวิต
แต่แต่ไม่ได้อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่เขาไหม
แล้วรู้รู้เรื่องไหมว่าแม่มีปัญหาอะไรกับกับเขา
ตลอดแต่ว่าแม่หนูไปไปทำงานที่กรุงเทพแล้วหนีไปแล้วทีเนี้ยเขาจะกลับมาหาลูกหนูเขาเขาจะมาหา
เหมือนมาหาหลาน
ใช่แล้วทีเนี้ย หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งทักมาหาหนูเองว่าหนูเขาก็จะมาหาลูกหนูเมื่อเช้ามา
อ๋อเพิ่งมาเมื่อเช้าด้วย
เขามาเอกสาร
ปกติเขาอยู่นี่ไหม
เขาเพิ่ง ทักมาว่าจะมาหาลูกหนู ก่อน
ปกติปกติไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ตอนแรกอะอยู่แต่เขาเพิ่งทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วแม่หนูก็หนีไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยแล้วก็มีเนี่ยแหละ
เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อเช้า
ใช่ค่ะเพิ่งมา
ทะเลาะเรื่องอะไรกันรู้ไหม
หนูไม่รู้ค่ะ
แต่แม่แม่เคยบอก
ผู้ชายอะเสพยาผู้ชายเล่นยา
เล่นยาด้วย
ใช่พวกคนเขาอยู่แถวนี้
หมดเลย
ลูกหนูเนี่ยหนูต้องเอาออกมาเพราะ
คนแรกอันนี้คนที่สอง
ผมว่าตอนแรกตอนแรกลูกอยู่กับอยู่กับแม่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูแล้วเขาแบบทะเลาะแล้วเขาชอบ เขาหลอนยาแล้วลูกหนูอ่ะแม่หนูเป็นคนเลี้ยงหนูก็เลยต้องให้พ่อหนูเอาลูกออกมาไม่งั้นอ่ะลูกหนูก็ไม่ได้จะรอดเหมือนกัน เพราะว่าลูกหนูอ่ะบอกตลอดเลยว่าตะเป้าทำยายตะเป้าคว้างโทรศัพท์ยายแตกเลยหนูไม่มีโทรศัพท์เล่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาคบกันนานยัง
นานนะคะเขาหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่อยู่เกาหลีเขาทำเกาหลี
news24 สถานีประชาชน นางสาวปรางทิพย์ จินดามรกต นายนพดลลมเย็น ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน